สวัสดีครับพวกเราที่รักทุกคน วันนี้ผมจะมาพูดถึงกระบวนการของการ เปลี่ยนผ่าน หรือการปฏิวัติชีวิตที่เราเรียกว่าการเข้าสู่ ระบบปฏิบัติการ พิเศษ Super Tuning การเข้าถึงการปฏิวัติชีวิตนั่นเอง ซึ่งการ เข้าถึงกระบวนการนี้เป็นวิทยาศาสตร์ ทางจิต เป็นกระบวนการของชีวิต ที่เราเรียกว่ากระบวนการแห่งการก้าวกระโดดไปสู่ ความสำเร็จ หรือความอุดมสมบูรณ์อย่างลึกซึ้ง ซึ่งขณะนี้ผมต้องทำความเข้าใจกับพวกเราหลายคน เพื่อที่จะ ได้รับ รู้ข้อมูลเดียวกันนี่คือการเข้าถึงการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณซึ่งเป็นข้อมูล หรือ <coughs> การถ่ายทอดสัญญาณไปทั่วโลกซึ่งผมกำลังจะดู <coughs> ข้อมูล ที่มาจากต่างประเทศรวมทั้งจะอธิบายถึง กระบวนการที่เราเรียกว่า Algorithm Life กระบวนการแห่งชีวิตที่มัน จำเป็นจะต้องเข้าสู่ระบบ การจูนหรือระบบปฏิวัติทางจิต ที่เราจะต้องใช้ช่วงเวลา ในขณะนี้ ในการเปลี่ยนผ่าน ในการ รีเซ็ตระบบเราใหม่ ในการตั้งรหัสลับชีวิตไปสู่ความ ล้ำเลิศและความสำเร็จที่สุดยอดที่สุด ที่เราจะต้องเป็นผู้ เรียงร้อย และ set up ชีวิตของเรา ด้วยตัวเราเองนะครับผมจะพูดถึงกระบวนการการเปลี่ยนแปลงจาก การสื่อสาร ข้อมูลจากทั่วโลก ในช่วงเวลานี้ เป็นช่วงเวลาที่เขาพูดถึงว่ามันเป็นช่วงเวลาแห่งสันติสุข เป็นช่วงเวลาแห่งการค้นพบอิสระเสรีภาพ เป็นช่วงเวลาที่ใครหลายคนกำลังเข้าถึง ปรากฏการณ์ ของการเปลี่ยนแปลงในชีวิต อย่างที่เราไม่เคยคาดคิดมาก่อน ข้อมูลพูดถึงการเรียงตัวของดาว ที่มันหายาก ที่สุด หลังจาก 800 ปีที่ผ่านมาในวันที่ 21 ธันวาคมนี้จะเป็นการ เรียงตัวครั้งยิ่งใหญ่ ที่เราจะได้สัมผัสกับดาวเสาร์หรือดาวพฤหัส ในช่วงท้องฟ้ายามเย็น ก่อนที่พระอาทิตย์จะตกดินเราอาจจะสัมผัส กับการมองเห็น ดาวพฤหัสและดาวเสาร์ได้ชัดเจนขึ้น มันเป็นช่วงเวลาของดาวคริสต์มาส ซึ่งเป็น ช่วงเวลาของการเวียนรอบ ของการ เชื่อมโยงระหว่างโลกมนุษย์กับหมู่ดาว ที่เป็นดาวคริสต์มาสในรอบ 800 ปี ดังนั้นด้วยการสัมผัสของอรุณรุ่งในวันที่ 21 ธันวาคมเป็นต้นไป เราจะพบกับปรากฏการณ์ ของการสั่นสะเทือน โลก ในช่วงเวลาพิเศษนี้ และที่สำคัญพวกเราหลายคน จะได้รู้ว่า เรากำลังถึงช่วงเวลาสำคัญที่จะตื่นรู้ทางจิตวิญญาณ มันเป็นการเข้าถึงจิตวิญญาณใหม่ที่เรากำลังตระหนักรู้ถึง การค้นพบเป้าหมาย และเจตจำนงที่แท้จริงของเราเป็นการเปิดหัวใจของเรา และผมเชื่อว่าช่วงเวลานี้เราจะได้สัมผัสกับ อะไรกับ ประสบการณ์ กับการรับรู้ใหม่ ที่เราไม่เคยรับรู้มาก่อนโดยเฉพาะ การ กลับมาตกผลึกทางจิตวิญญาณกลับมารู้สึกถึง อะไร ถึงชีวิตที่มันแตกต่างมันไม่เหมือนเดิม มันเป็นช่วงเวลาของการเข้าถึงสัจธรรมอันยิ่งใหญ่ มันเป็นการเปิดเผยเนื้อแท้ของความเป็นชีวิตของเรา ซึ่งเป็นข้อมูลที่ผมกำลังถ่ายทอดจากหนังสือ ในซีรีส์สำคัญชุด The Masterpiece หรือว่าความลับสุดยอดให้กับพวกเราในขณะนี้ และในขณะเดียวกันผมก็อยากจะบอกว่าเรากำลังเผชิญ กับ การ อะไรกับการใช้ชีวิตอย่างลึกซึ้ง กับการเรียนรู้ความเป็นมนุษย์ ในมิติที่ 5 หรือในโลกยุคใหม่ซึ่งเราหลายคน อาจจะไม่รู้ว่าวันนี้ เรากำลังเผชิญ กับบททดสอบ หรือกำลังเผชิญกับชะตากรรมของโลก ซึ่งเราเป็นส่วนหนึ่งของคนที่จะมาเปลี่ยนแปลงมากำหนด มา หล่อหลอม ชีวิตของเรา และยกระดับของสนามแม่เหล็กโลก ของจิตของเราเพื่อที่จะเป็นส่วนหนึ่งของการขับเคลื่อนชีวิตเปลี่ยนแปลงโลกใบนี้นั่นเอง พวกเราที่รักทุกคนครับ มันเหมือนเรากำลังได้โอกาส เรากำลังได้เวลา ที่มันต้องเริ่มต้นจะต้องทำอะไรให้กับชีวิตในช่วงเวลานี้ มันเป็นเวลาที่เราจะต้องมา สื่อสารกับตัวเอง มา ใช้เวลา อยู่กับการ ตกผลึกอยู่กับการตระหนักรู้ อยู่กับสติปัญญาและความเข้าใจใหม่ ซึ่งมันสำคัญมากในการ ในการรีบูตในการก้าวกระโดดในการ เติมเต็มชีวิตในการเข้าสู่ประสบการณ์ใหม่ของการใช้ชีวิต พวกเราที่รักทุกคน ช่วงนี้เราจะได้สัมผัสกับตัวตนที่แท้จริงของเราในแบบของความรู้สึกสงบ ความรู้สึกดื่มด่ำในแบบของความรู้สึกว่าเรามีสติสัมปชัญญะมากขึ้น มีความรับรู้ทางอารมณ์มากขึ้นและรู้สึกว่าเรากำลังเข้าใจตัวเราเอง ซึ่งเป็นการขุดรากถอนโคนความคิดเก่าเป็นการชำระล้าง อารมณ์หรือความ รู้สึกที่มันติดค้างอยู่ ในชีวิตของเรา จากอดีตที่ผ่านมาจากความทรงจำจากความเชื่อจากชุดคิดเก่า ที่เราจะต้องมาถึงขั้น รื้ออะไร รื้อขุดรากถอนโคนหรือรื้อทิ้ง แล้วก็เข้าสู่ระบบกระบวนการของจิตใหม่ที่เรียกว่าการตื่นรู้จริงๆมันเป็นการออกจากเขาวงกต มันเป็นการถอดสมการจิ๊กซอว์ของชีวิต ที่เราทุกคนจะต้องทำด้วยกัน วันนี้ผมเพียงแค่อยากจะบอกพวกเราว่า เรามีอนาคตร่วมกัน เป็นอนาคตที่เราจะต้องปลุกเร้าจิตสำนึกใหม่ เป็นช่วงเวลาที่เราต้องยอมรับความจริงว่าวันนี้เราทุกคน ไม่สามารถกลับไปเหมือนเดิมไปใช้ชีวิตอย่างที่เรา เคยคุ้นเคย กับอดีตกับสิ่งที่มันเคย เป็นอะไรเป็นชีวิตของเราเราเปลี่ยนไป ชีวิตเราไม่เหมือนเดิมดังนั้นเราจึงต้องกลับมา ที่ จะมาเรียนรู้ ถึงกระบวนการของการใช้ชีวิตให้สมดุลบนโลกใบนี้ ซึ่งแน่นอนตอนนี้สิ่งที่ผมอยากจะบอกกับพวกเราทุกคนก็คือ เรากำลังค้นพบ ความรู้สึกใหม่ ค้นพบชะตาชีวิตใหม่ ค้นพบชีวิตที่เราอาจจะต้องใช้เวลาที่เหลืออยู่ในโลกนี้ไม่ว่ามันจะนานแค่ไหนไม่ว่ามันจะสั้นแค่ไหนด้วยความ รู้สึกของชีวิตที่ไม่มีข้อแม้ ไม่มีข้อแม้ใดๆด้วยความรู้สึกของการตระหนักรู้ ในหนังสือ The Masterpiece Super Tuning ที่ผมกำลังเขียนอยู่ขณะนี้ที่กำลังดึงข้อความบางประโยคมาถ่ายทอดให้พวกเราได้รับรู้ก็คือ หนังสือกล่าวว่าถึงเวลาแล้วที่เราจะ รู้สึกกับชีวิตอย่างไม่มีเงื่อนไข ถึงเวลาแล้วที่เราจะส่งมอบความรักซึ่งมีอยู่ทุกหนทุกแห่งมันเป็นความลับของชีวิตมันเป็นความลับของจักรวาลที่มนุษย์ทุกคนจะต้อง ใช้ชีวิตอย่างคนที่ตระหนักรู้อย่างแท้จริง ความรู้สึกจิตวิญญาณหัวใจที่ไม่มีขีดจำกัด มันไม่มีการแบ่งแยกและมันจะทำให้เราได้เข้าถึงอาณาจักรภายในที่อยู่เหนือโลกวัตถุมันเป็นการสื่อสารให้เราได้เข้าถึง ความตระหนักรู้ของชีวิต ที่จะทำให้เราไม่หลงกลอยู่กับโลกซึ่งเต็มไปด้วยมายาอีกต่อไปเรากำลังเข้าถึงจิตสำนึกใหม่ New Consciousness เรากำลังเข้าถึงประสบการณ์ใหม่ที่ทำให้เราทุกคน ได้รู้สึกกับชีวิตอย่างลึกซึ้งนั่นเอง ใน <coughs> การ อธิบายสิ่งที่ผมกำลังพูดนี้คือความรู้สึก ที่เราต้องตระหนักรู้อย่างลึกซึ้ง ที่ทำให้เราออกจากความรู้สึก ออกจากความรู้สึกเก่า ออกจากอารมณ์ลบๆออกจากความคิดที่ทำให้เรากลายเป็นคน หลงยุคกลายเป็นไดโนเสาร์ และแน่นอนเราจะไม่วิวัฒนาการ จากไดโนเสาร์ ไปเป็นตัวเงินตัวทองแน่นอน หรือไดโนเสาร์วิวัฒนาการไปเป็นจิ้งจกตุ๊กแกแน่นอนเพราะเรามีเป้าหมายและความปรารถนาที่ยิ่งใหญ่เรายอมสูญพันธุ์ และเกิดใหม่เหมือนนกฟินิกซ์ นะที่จะไม่มีวัน ยอมจำนนกับชีวิตของมันทุกรอบพันปีมันจะไปชุบชีวิตด้วยไฟ ศักดิ์สิทธิ์ เพื่อให้ดวงวิญญาณของมันได้เปลี่ยนแปลงตัวมันเองสู่ชีวิตใหม่ที่เป็นอมตะ นี่คือ เรื่องราวของนกฟินิกซ์เหมือนกับวันนี้ถ้าเรายืนหยัดอยู่กับกระบวนการแห่งชีวิตอย่างลึกซึ้ง ถึงแม้เราจะเป็นไดโนเสาร์ แต่เราไม่มีวันที่จะกลายพันธุ์ไปเป็นจิ้งจกหรือตุ๊กแกเด็ดขาด เราจะ ฟูมฟักตัวเองเราจะเรียนรู้ชีวิตเพื่อจะวิวัฒนาการไปสู่ สิ่งที่มัน คู่ควรที่สุดสำหรับเรา เราจะเป็นพญาอินทรี เราจะเป็น สิงโตเจ้าป่า เราจะเป็น พญาเหยี่ยว เราจะเป็นจิตวิญญาณของนักรบของ นักเดินทางทางจิตวิญญาณ Spiritual Traveler ของการ ทำภารกิจที่มันมีคุณค่าที่สุดให้กับชีวิตในโลกนี้ของเรา ผมดูข้อมูลเพื่อจะอธิบายพวกเราว่า แรงกระเพื่อมที่จักรวาลเกิดขึ้น จากการ สั่นสะเทือนอย่างรุนแรงของกาแล็กซี่มิลกี้เวย์ จาก solar flare การระเบิดในดวงอาทิตย์ หรือจากการผันผวนของ สนามแม่เหล็กใน เอกภพที่เป็นมหาจักรวาล The Planets หรือ The Universe สิ่งที่เกิดขึ้นคือ สำนึกมนุษย์ถูกเขย่า ให้เกิดขึ้นจากให้เกิดความรู้สึกอย่างชัดเจนขึ้นจากความรับรู้ในระดับสติปัญญา จากความรับรู้ในระดับความรู้สึกแล้วเราก็จะรู้สึกถึง สิ่งที่มันเกิดขึ้นมากมาย ในชีวิตของเราอย่างที่เราคิดไม่ถึงมันเกิดขึ้นจาก การได้รับ สนามพลังของคลื่นแม่เหล็กและจิตใต้สำนึกของจักรวาลที่เข้มข้นจนทำให้เราเกิดความรู้สึกตื่นตัว เกิดความรู้สึก ของความ ตระหนักรู้ ของความรู้สึกแห่งความมี ชีวิต จนทำให้เกิดการค้นพบจนทำให้เกิดกระบวนการแห่งการเรียนรู้นั่นเอง พวกเราที่รักทุกคน เรากำลังเข้าถึงกฎแห่งเหตุผล เข้าถึงความจริงที่ชีวิตของเรา กำลังสัมผัสกับความลึกลับของจักรวาล ซึ่งแน่นอน เมื่อเรารู้สึกกับชีวิตอย่างแท้จริง เราจะรู้เลยว่า เราจะมีชีวิตอยู่ด้วยความรัก ด้วยความเมตตาตัวเอง ด้วยความตระหนักรู้ ด้วยความรู้สึก ที่เรารู้แล้วว่า เรามีชีวิตอยู่เพื่อค้นพบประสบการณ์ที่ยิ่งใหญ่ของเราบนดาวเคราะห์ดวงนี้ เรามีชีวิตอยู่เพื่อที่จะเติมเต็มประสบการณ์แห่งความเป็นมนุษย์ หรือความเป็นชีวิตให้กับตัวเราเอง และที่สำคัญก็คือเรากำลังพูดถึง New Soul จิตวิญญาณใหม่ ซึ่งมันอยู่ ในการเรียนรู้ในการวิวัฒน์ของเราทุกคนในขณะนี้ ผมรู้ว่าเรามีเป้าหมาย ที่สำคัญมาก แม้ขณะนี้เรายังไม่รู้เลยว่ามันคืออะไร แต่เรารู้ว่าในที่สุด เราก็จะหามันเจอ เพียงแค่เราแค่ เปิดหัวใจของเรา เพียงแค่เรารู้สึกกับจิตวิญญาณของเราอย่างแท้จริง เราก็จะผ่านบททดสอบ หรือช่วงเวลาที่มันกำลัง อะไร กำลัง เร่งเร้า กำลัง เปล่งประกายให้เราได้เข้าถึงมันอย่างแท้จริง พวกเราที่รักทุกคน ผมอยากจะเชิญชวนพวกเราในเวลานี้ว่ามันเป็นช่วงเวลาของการหล่อหลอมจิตวิญญาณ มันเป็นการตกผลึก ของความตระหนักรู้ของจิตสำนึกใหม่ ซึ่งเราต้องรีเซ็ตตัวเอง ถ้าหากว่าเรา ไม่เปลี่ยนแปลงโลก เปลี่ยนแปลงชีวิตของเราในที่สุดโลกใบนี้ สิ่งต่างๆก็จะมาเปลี่ยนแปลงเรา และที่สำคัญที่สุดก็คือ ชีวิต ที่เราจะต้อง ค้นพบคุณค่าและความหมายที่แท้จริงต่างหาก เรามาในช่วงเวลาพิเศษนี้ ก็เพื่อที่จะ ได้ ใช้ชีวิตให้ยอดเยี่ยมที่สุดบนโลกใบนี้ใช่ไหม เราอาจจะยังไม่รู้ว่ามันควรจะต้องทำอะไรกับชีวิต เราอาจจะไม่รู้ว่าตอนนี้ เราเหลือเวลาที่จะมีชีวิตอยู่แค่ไหน ไม่รู้แม้กระทั่งว่า เวลาแห่งการมีชีวิตจะจบสิ้นลงเมื่อไหร่ หรือเมื่อใด แต่เรารู้แค่ว่า ชีวิตมันมีความหมายมันงดงาม มันต้องทุ่มเท ชีวิต ทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่างให้กับหัวใจ ให้กับความรู้สึกของเราอย่างแท้จริง เรารู้ว่าเราคู่ควร เรารู้ว่า ถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องตั้งค่ารหัสใหม่